<laughs> วันที่ฝนตก <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับ <laughs> สำหรับ part นี้นะครับ เราจะมารีวิวเป็นเจ้า ลูนาอาร่าแล้วกันนะครับผม นี่ครับโปเกมอนที่คล้ายกับเป็นแดร็กคูล่านะครับเป็นค้างคาวนะครับ เป็นผีดูดเลือดนะครับ <laughs> แล้วก็ฝนกำลังตกพรำๆพอดีเลยนะปกปรอยๆแหมแถวบ้านผมนี่ก็ชุ่มชื่นไปด้วยฝนนะครับโปรยปลายลงมานะครับ แล้วก็ part นี้นะครับผม เรายังไม่มีโปเกมอนตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเท่าไหร่นะครับ จะมีก็แค่ โปเกมอนที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับ อีกกี่ตัวเอ่ย ไหนดูซิ1ตัว 2ตัว 3ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับผมเป็นตัวดัมป้า1ตัวนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันคล้ายๆตัวอะไรเนี่ย ตัวปลวก <laughs> เหมือนปลวกเลย เป็นโกลิโซพอสนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ น่าจะเป็นคอมโมโอนะครับ สามตัวนี้เดี๋ยวเราจะรีวิวเป็น part หน้าแล้วกันนะครับ ผมจะทยอยไล่ๆทำให้มันครบนะครับโอเคสำหรับลูนาอาร่าวันนี้นะครับ ที่ผมเอามามันเป็นตัวเก่าที่ผม ใช้ stream สดเมื่อ part ก่อนๆนู้นน่าจะเคยเห็นกันมาก่อนนะตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมได้เล่นเพิ่มไปหน่อยนึงนะครับ มันก็ตอนนี้ <laughs> เลือดมันเป็น 36,000 แล้วนะครับผม แล้วก็ damage อยู่ 42,000 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ อัดเป็น โอ้โห damage ได้อีกทีเดียวครับ เป็น 43,000 นะครับ เดี๋ยวจะขี่เป็นลูนาอาร่าแล้วกันนะครับ วันนี้พาไปเล่นหน่อย แต่ทำมานานแล้วไม่มีโอกาสไม่มีเวลาสักทีมันติดตัวอื่นนะครับ โอเค ตอนนี้ฝนก็กำลังตกมาอากาศเย็นสบายพอดีเลย เดี๋ยวเราจะพาลูนาอาร่าไปเดินเล่นกันแถวๆนี้แล้วกันนะครับ แหม ไม่รู้ว่าแถวๆบริเวณนี้โปเกมอนใหม่ก็ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นมาสักเท่าไหร่เลยนะครับ <laughs> มาทีไรก็แบบมีแต่ความเงียบเหงา แถมวันนี้ฝนดันมาตกอีกโต ตรงนี้อ้าว โอ้โหเพียบ เฮ้ย เหมือนเห็นตัวอะไรแซนชิล โบ๊ะไป ตายไหม ไม่ตายครับผม มันโจมตีค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับลูนาร่านี่มันแบบมันต้อง ตวัด <laughs> ตวัดกรงหางกรงเล็บอึ๊บ ค่อยๆค่อยๆต้องค่อยๆครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวลองเล่นตัวใหญ่ดูก่อนก็ได้ครับผม มา ตี <laughs> จัดไป1ดอกครับผม เป็นฮาริมารอนร่าง3นะครับ นะฮาริบอก โอเค อีก1ดอกเป็นตะกรอสโอเคครับ 18,000 นะครับ damage ถือว่าดีงามนะครับผม แล้วก็เป็นแซนชิลตรงนี้แน่นอนไม่โดนครับ แซนชิลมัน เล็งยากเหรอ หรือว่าตัวมันเล็กเกินไป <laughs> ลูนาร่าเลยตีไม่โดนนะครับ อีกทีนึงสิ โอเค โอ้โหปิวว่อน ตอนนั้นยังมีเมตากรอสอยู่อีกนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็น เฮ้ย นี่มันนิโดรีน่าหรือเปล่า นิโดรัน น่าจะเป็นนิโดรันนะครับไม่น่าจะใช่นิโดรีน่านะนิโดรีน่ามันต้องสีขาวๆหน่อยนะนี่มันสีม่วงมันต้องเป็นนิโดรันแน่นอนสีม่วงอย่างนี้โจมตีได้ไหม ได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆเดี๋ยวเมตากรอส เมตากรอสก็ยังไม่ได้มันโจมตีแบบว่า หางต้องตรงๆหน่อยนะ อึ๊บ <laughs> เฮ้ยทำไมอย่างนี้ แม่ โจมตีว่าวบ่อย ทีนึง โบ <laughs> ต้องเล็งค่อนข้างศูนย์กลางหน่อยนะครับ แล้วก็ เล็งแม่นๆหน่อย <laughs> ต้องเล็งแม่นๆหน่อยครับไม่งั้นมันไม่ยอมโดนนะครับโอเค ตรงนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้ตายไปแล้วเหรอ ตายแล้วหรือเปล่า ตายไปแล้วจริงด้วยครับแทะเนื้อมาครับแถวนี้บริเวณนี้โปเกมอนเหมือนจะหมดแล้ว มีตัวใหม่เพิ่มมาแค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ นี่ยังมีอีกตัวหนึ่งนี่ฮาริบอกร่าง3จืด <laughs> ไม่น่าจะใช้ฮาริบอกนะมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วอะ มันเป็นเชสนอตนะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แม่ เพิ่ง cast ไปคราวที่แล้วเองโอ้ยลืมชื่อซะแล้วครับไม่ค่อยได้เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวลอง จัดการเป็นเฮ้ยเต่าเต่าเต่า <laughs> เต่าเหลืองเต่าเหลือง โบ๊ะไป <laughs> เต่าล่วงครับ อีกทีนึง มาน่าจะหมดแล้วนะครับบริเวณนี้เดี๋ยว speed ขอไม่ up แล้วกันนะครับเพราะว่า ขนาดแค่นี้มันยังตีไม่ค่อยโดนเลยถ้าไป up speed นี่อาจจะแย่ได้นะครับ <laughs> โอเค มาตรงนี้อ้ายตัวอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นแอคกรอนหรือเปล่ามากัน3สหายเรียงตัวกันมาเลยเรียงคิวมา โบ๊ะไป1ดอกปิวไปครับแอคกรอนนะครับ เลเวล120ทั้ง3ตัวเลยหรือเปล่า โอ้ยตรงนี้ไม่โดนแฮะ โอ้ยนั่นลอยแบบลอยลงมาขึ้นไปสูงจัด ทิ้งตัวลงมาจากฟากฟ้าไอ้นี่มันติดต้นไม้อยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวช่วยสงเคราะห์หน่อยแล้วกัน เฮ้ยทำไมไม่ได้ ไม่ได้เหรอ โอ้ย โอ้นึกว่าไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราบินเลาะโอ้ยลอยแบบลอยสูงแบบสูงเวอร์อะ เหมือนโดนดีดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็กระเด็นลอยลงมานะครับ <laughs> นะ หาตรงอื่นหน่อยสิ แถวนี้จะมีตัวอะไรแปลกๆให้เราดูอีกไหม แต่นั้นมีมุดเดลกับฮงรูโดอยู่นะครับ พอดีเลย ลงไปเยี่ยมชมหน่อยแล้วกันนะ แม่โอ้โหสีแดงแบบได้ใจมากเลยนะ โอ้ยโดนสะเก็ดโดนสะเก็ด <laughs> มามุดเดล ฆ่าไป แม่ดู สีมันแดงมากอะมันเป็นลูนาอาร่าแบบโอ้โหโคตรเท่ เฟี้ยวเงาะมากๆดู <laughs> นี่แอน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 รับแสงแดด <laughs> ที่ปกติแดกคิล่าเขาต้องกลัวแสงแดดไหมอ่ะทำไมตรงนี้มันแบบแหมรับลมร้อน ดีงาม ลงไปข้างล่างตรงนี้หน่อยแล้วกันนะครับแถวนี้รู้สึกเหมือนจะไม่มีทั้งไดโนเสาร์ทั้งโปเกมอนเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ damage มันก็ 18,000 นะ ดูที่ว่าอัดได้อีกเท่าไหร่ อัดเป็น 48,000 นะครับเดี๋ยวลองโจมตีธรรมดาดูว่ามันจะถึง 20,000 ไหม มาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยเข้าไปในป่า ตอนนั้นมี Rapid Dash อยู่ด้วยนะครับแกลลอบ จืด จืดโอ้โหสีแบบ สีตัดแบบมากๆแดงมากๆโอเคเดี๋ยวฆ่าแกลลอบตัวนี้แล้วดูว่า damage เท่าไหร่นะครับ อึ๊บ ไม่โดน อึ๊บ <laughs> ถ้าเราตีซึ่งน่าจะไม่โดนต้องกะระยะครับ เหมือนกับหัวลูกกอล์ฟอะ โบ๊ะไปดิ เอ้ยอย่าหลบ อย่าหลบ <laughs> 20,000 แล้วครับผมโอเคดีงาม ดีงามมากๆจัดการไปโอ้ย โดนอะไรเอ่ยน่าจะโดนพาราสแน่นอนเจ้าปู ปูซ่านะครับ ชอบกัดสโลตรงนั้นมีอาบอกอยู่ เดี๋ยวฆ่าอาบอกหน่อยดีกว่า แป๊บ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 ทีเดียวได้ไหม3ตัวโอ้ไม่ได้อาบอกมันกัดเร็ว <laughs> เสียงแวบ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  <laughs> โอ้เสียงตัวอะไรร้องว่าแวบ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 น่าเป็นเสียงปูหรือเปล่าครับ ปูร้องได้ด้วย เดี๋ยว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 อาบอก โดนไหม โค้งยากโค้งยากต้องขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ พยายามจะฆ่าอาบอกอยู่นะเฮ้ยมันไปกัดนกซิ่งตะเพจารานกหมุนนะครับ <laughs> ดูที่ว่าวันนี้เราจะฆ่าอาบอกได้ไหม แมบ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 โอ้ยติดพิษติดพิษติดพิษเดี๋ยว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  ติดพิษหนัก มืดมืดมืด โธ่ โอ้มันยากมากเลยนะ มันเล็งยากนะ เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งที่สุดท้ายถ้าไม่ได้เดี๋ยวพอละ แม่อาบอกอะไรจะเก่งอะไรขนาดนั้นพ่นพิษใส่เรานะครับเมื่อกี้เขียวเลย อึ๊บ อึ๊บ โบโอ้ยได้สักทีโอ้สบายใจละ <laughs> วันนี้ เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรบินอยู่ ตรงนั้นแวบๆมีตัวไหนบินอยู่เมื่อกี้ ขอไปดูหน่อย ไม่มีเหรอ หรือว่าเราตาฝาดไป เหมือนเห็นบินลงมาตรงนี้นะ ใช่ไหม เหมือนจะเป็นลิซาดอนนะครับ มันหายไปแล้วอะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไป จัดศึกมันๆให้มันก่อนแล้วกันนะ <laughs> สำหรับส่งท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวเตรียมเวทีสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะครับผม ง่า มา <laughs> นี่อาบแดดอาบแดดอาบแดดเฟี้ยวเงาะไหมเฟี้ยวเงาะไหม <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับช่วงท้ายคลิปวันนี้เนี่ยครับผมอยู่ ในทุ่งหญ้าไซฮอนนะครับ นี่ครับ ลงไปนี่เห็นไซฮอนประมาณเกือบ 20-30 ตัวนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะฆ่าได้หมดหรือเปล่านะอู้ตรงนั้นมีเหมือนจะมีศึกหนักอยู่ครับ มีไซฮอนประมาณ 3-4 ตัวกำลังวิ่งเล่นอยู่พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเคลียร์ไซฮอนดูสัก 2-3 ตัวได้ไหม ได้ไหมไซฮอนโอ้ย เป็นไซฮอนเลเวล 1,000 นะครับผมเรียกมานะครับ ประมาณ 30 ตัวได้นะ แต่ไม่น่าจะเคลียร์ได้หมดนะ ตอนนี้แถมตรงนี้มี โหนี่โดคิงขึ้นอืดอยู่ด้วย แล้วก็เป็นเกโคกานะครับอ้าว โหไซฮอนมันวิ่งไวนะครับ นี่ฆ่ายากฆ่ายาก ดู <laughs> ตัวมันเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ จริงๆไซฮอนมันตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอทำไม มันเล็กลงเหมือนไซส์มันเล็กลงหรือเปล่า โหวิ่งน่ารักมากๆ เคลียร์ไปครับ ได้1ตัวแล้ว อีกตัวหนึ่ง <laughs> 2ตัว เหมือนตีกอล์ฟอะตีแบบไซฮอนเป็นลูกกอล์ฟแล้วเราก็เป็นแบบว่าไม้กอล์ฟนะครับ โบ๊ะไป <laughs> โอ้ยไม่โดน ทีนึง โอ้ไม่โดนเลยครับ มาตียากต้องเล็ง เล็งทางที่มันจะไปนะครับ แล้วก็ ตีดักหน้าไปครับ นี่ไงมันอยู่นิ่งๆพอดีเลย โอเค <laughs> แต่มันไม่ปลิวตั้งแต่มันตัวหนักอะเนาะ ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ปลิวลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เคลียร์ไป ง่าย หมดลูกกอล์ฟ เงือบ แงบ <laughs> โอ้ หมดยัง ฆ่าไปเยอะมากๆแล้วอ๋อยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ตัวนี้มันวิ่งแบบวิ่งเป็นวงกลม ถ้าจะโจมตีมันเราต้องตั้งหลักถอยมาตั้งหลักแล้วก็หวด โอ้มันหลบมันหลบโอ้มันรู้มันรู้ โอ้วิ่งเข้ามาหาเป็นเราเลยนะครับ เดี๋ยว วิ่งไปไหนหนีไปไหนหนีไม่รอดหรอกไซฮอนนี่ <laughs> อีกทีนึง โอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วโอ้เหลือ2ตัวครับ มีตัวนึงวิ่งหลบเข้าไปในป่า ไซฮอน ตัวนี้ตายไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูนิ่งๆน่าจะเสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อย โอ้แทะเนื้อไปแล้วครับ โอ้ตัวนี้วิ่งเข้าไปหลบในต้นไม้เลย จัดการอีก1ตัวครับ ขออีก1ตัว ได้ไหม ได้ไหม <laughs> ไม่โดน โอ้ ไซฮอนบอกจะไม่เหลือให้ทำพันเลยหรือไงเนี่ยโต กะเล่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไซฮอนกันเลย มางี้ แงบ หมดยัง หมดแล้ว ตัวนี้ตายไปแล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่ตายครับโอเคไม่เป็นไร <laughs> เราเหลือมันไว้ตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> ให้มันผสมพันธุ์กันจะได้ออกลูกออกหลานมาเป็นทุ่งไซฮอนอีกนะครับนะ โอเคบินมาตรงนี้หน่อยแล้วกัน แม่ <laughs> โคตรฮา แมบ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 บินเป็นค้างคาวเลยนะครับ เหมือนกับคล้ายๆซูแบทอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ <laughs> มันจะเป็นซูแบทร่างสุดยอดขั้นพัฒนา โอเคครับคุณผู้ชม <laughs> สำหรับเจ้าลูนาอาร่านะครับเราคงต้องหมดเท่านี้นะครับผมสำหรับรีวิวนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs>